ที่สระบุรี
เปียกไปเจอคาเฟ่ไร่องุ่นกลางป่า
โอบล้อมด้วยธรรมชาติร่มรื่นทั้งวัน อาหารที่นี่ก็ไม่ได้อร่อยธรรมดานะคะ เพราะว่าอร่อยมาก และบรรยากาศเนี่ยโคตรดีเลย ที่นี่คือเร
แท้แด
บ้านน้อยในป่าใหญ่หลังสีเทาโอบล้อมไปด้วยป่าสัก
และสวนองุ่นกลางป่า
มีทั้งโซน outdoor และ indoor เปียกเชื่อว่าคนรักธรรมชาติต้องชอบแน่ๆก็ยังมีโซนแนวแคมปิ้งด้วยนะคะ Follow me please พาครอบครัวพาเพื่อนๆมาถ่ายรูปเล่นกันได้เลยเพราะที่เรเขามีมุมเยอะมากช่างอบอุ่นแล้วก็ละมุนไปหมดเลย ที่ร้านเรเขามีสวนองุ่นเป็นของตัวเอง signature ของที่นี่ก็คือน้ำองุ่นสดแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดื่มแล้วสดชื่นมาก บรรยากาศรอบๆร้านก็ตกแต่งให้เข้ากับธรรมชาติที่สวยงาม อาหารและเครื่องดื่มที่นี่ก็เป็นแบบ homemade เอาใจใส่ในเรื่องของคุณภาพ วัตถุดิบและรสชาติที่ลงตัวจากที่เปียกชิมก็อร่อยทุกเมนูเลยล่ะค่ะ เข้าไปโซน indoor ด้านในกันบ้างดีกว่าใครชอบดื่มกาแฟก็ต้องสั่งเมนูเรโรสที่ร้านเรเขาก็จะมีผลิตไวน์ผลไม้
รสชาติเป็นเอกลักษณ์
ก็เป็น pet friendly ใครมาที่นี่อย่าลืมมาทักทาย ซี อี โอ กุ้ยช่ายด้วยนะ สวนแวงเดเรมีองุ่นหลายสายพันธุ์ชีราคาเบเน่ฟรองสำหรับทำไวน์
และองุ่นไทย
ทำน้ำองุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์ฟังเปียกเล่าก็ไม่เท่ามาเองมาแถวมวกเหล็กก็อย่าลืมแวะมาที่เลนะ